สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Juretor Studio นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งาน iPadOS สิบหก สำหรับรุ่นที่ไม่ได้ใช้ชิป เอ็ม วัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดอะไรเข้ามานะคะ ไปดูกันเลย สำหรับการเข้ามาในหน้าจอล็อกนะคะ ทุกคนเราก็จะบอกว่านาฬิกานะคะมีความใหญ่และหนามากขึ้นมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นการเอาใจสาย คอนเทนต์ ครีเอทีฟ นะคะ หรือกราฟิกดีไซน์นะคะ ซึ่งก็คือการไดคัตรูปภาพนั่นเองค่ะ เราสามารถไดคัตรูปภาพได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ สมมติว่าเราจะทำการนำรูปภาพนะคะ ที่เราไดคัตแล้วมาใช้งานในแอป GoodNotes นะคะ เพื่อเป็นการตกแต่ง GoodNotes ของเรานะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่แอปรูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกไปที่รูปภาพที่เราต้องการจะทำการไดคัตนะคะทุกคน เมื่อเราเลือกรูปภาพที่เราต้องการไดคัตนะคะ เราก็คลิกไปที่รูปภาพนะคะ แช่ไว้นะคะ เขาก็จะมีประกายนะคะ สีขาวๆนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่บอกว่าพร้อมที่จะทำการไดคัตรูปภาพแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราคลิกไปแล้วนะคะ เราก็กดคัดลอกนะคะทุกคน เมื่อเรากดคัดลอกแล้วเราก็นำรูปภาพนั้นนะคะ มาวางลงในแอป GoodNotes ของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็กระชับมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองทำให้ดูอีกทีนะคะ อย่างเราเลือกรูปภาพนี้ขึ้นมานะคะ เราก็กดแช่ค้างไว้นะคะ เขาก็จะมีเอฟเฟกต์นะคะ เรืองแสงอยู่รอบๆเลยนะคะ เราก็ทำการคัดลอกเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นนำมาวางในแอป GoodNotes ของเราได้นะคะ ก็จะเป็นการตกแต่ง GoodNotes ของเราให้น่ารักปุ๊กปิ๊กขึ้นมากๆ และก็ที่สำคัญรวดเร็วและใช้งานได้ง่ายมากด้วยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ การใช้งานในแอปไฟล์นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ได้ต่างกันมากนะคะ กับการไดคัตรูปจากแอป แอปภาพเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกเราก็เข้ามาที่แอปไฟล์นะคะ แล้วให้เลือกไปที่ไฟล์รูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะ คลิกค้างไว้ที่รูปที่เราต้องการนะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันที่อยู่ด้านล่างนะคะ คือฟังก์ชันการทำงานด่วนนะคะ ซึ่งก็จะมีการทำเครื่องหมายหมุนซ้ายหมุนขวา หรือแปลงไฟล์เป็น พี เอ็น จี เจ พี อี จี หรือแม้กระทั่งการตัดฉากหลังนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งการตัดฉากหลังนะคะ ก็สามารถทำได้ในแอปไฟล์เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ฟังก์ชันของการวาดนะคะ หรือการทำเครื่องหมายลงในรูปภาพนะคะ ก็ให้เราเลือกไปที่การทำเครื่องหมายนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันของปากกาขึ้นมาที่ด้านล่างนะคะ รวมถึงสีที่อยู่ด้านล่างนะคะทุกคน เราสามารถเลือกสีที่เราต้องการได้นะคะ และเราก็สามารถที่จะเลือกปากการวมถึงการปรับความหนาของปากกา ความเข้มของปากกา และชนิดหัวของปากกาได้นะคะ จากนั้นเมื่อเราได้ชนิดปากกาที่ต้องการนะคะ เราสามารถเขียนลงไปในรูปภาพได้นะคะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีลายเส้นอยู่ในรูปภาพของเรานะคะ ฟังก์ชันต่อมานะคะ เป็นฟังก์ชันการแก้ไขรูปภาพอย่างรวดเร็วค่ะทุกคน ให้เราเข้ามาที่แอปรูปภาพนะคะ จะจะพบกับรูปภาพของเราเยอะแยะเลย ซึ่งสำหรับคนที่อยากจะคลุมโทนนะคะ บอกว่าจะต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าการตัดต่อและการแก้ไขนะคะ เขามีความรวดเร็ว แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายมากๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเลือกไปที่รูปภาพที่เราต้องการจะทำการแก้ไขนะคะ หลังจากนั้นให้คลิกที่แก้ไขนะคะทุกคน เขาก็จะมีแถบฟังก์ชันให้เรามาปรับแสงนะคะ ปรับเงาได้ ปรับไฮไลท์ต่างๆนะคะ เราสามารถเลือกใช้ตามความต้องการของเราได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดไปที่จุดสามจุดนะคะ แล้วเลือกไปที่คัดลอกการแก้ไขค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากลับเข้ามาที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ แล้วทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะวางแพลตฟอร์มการแก้ไขให้เหมือนกันกับรูปเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วจากนั้นกดที่จุดสามจุดด้านล่าง และทำการวางการแก้ไขค่ะทุกคน เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้การตกแต่งการแก้ไขรูปภาพที่เหมือนกันทุกรูปเลยนะคะ ที่เราเลือก และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราก็สามารถที่จะแปลงกลับได้เช่นกันนะคะ โดยวิธีการก็คือเลือกไปที่รูปภาพนะคะ ที่เราได้ทำการแก้ไขเมื่อสักครู่นะคะ พอเราทำการเลือกรูปภาพที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่ครบแล้วนะคะ ก็ให้เราไปคลิกที่จุดสามจุดที่อยู่ด้านล่างนะคะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่แปลงกลับไปเป็นต้นฉบับนะคะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ รูปภาพที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะกลับไปเป็นไฟล์ต้นฉบับดังเดิมค่ะ อ่า เห็นไหมล่ะคะ ง่ายมากๆเลย แล้วก็ใช้งานได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันในฟังก์ชันต่อไปกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้นะคะ เป็นการใช้งานของแอปพลิเคชันสภาพภูมิอากาศนะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าเหมาะสำหรับสายนักเดินทางนะคะ ที่จะดูว่าพรุ่งนี้ฟ้าฝนจะมีไหม จะหนาวจะร้อนจะเป็นสภาพอากาศอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อเราคลิกเข้ามาในแอปสภาพอากาศแล้วนะคะ เราจะพบเจอกับความละเอียดมากขึ้นของการใช้งานนะคะ และทุกๆช่วงเวลานะคะ ตอนนี้หรือช่วงเวลาต่างๆนะคะ เขาจะมีกราฟแสดงรายละเอียดอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีบอกอย่างชัดเจนจริงๆนะคะทุกคน อ่า รวมถึงเขาจะแสดงนะคะ แผนที่แถบด้านข้างฝั่งขวามือนะคะ ซึ่งก็จะแสดงถึงสภาพภูมิอากาศในณเวลานี้ด้วยนะคะ ในณเวลาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเราด้วยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ฟังก์ชันสุดท้ายที่เรานำมานำเสนอในวันนี้ก็คือการยกเลิกการส่งข้อความในแอปอีเมลค่ะทุกคน ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เราส่งข้อความไปอาจจะมีแบบอุ๊ยลืม หรือแนบไฟล์ผิด ส่งผิดเมล แต่เราไม่สามารถที่จะยกเลิกข้อความได้นะคะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะมีเข้ามาใน iPadOS สิบหก แล้วนะคะทุกคน สมมติว่าเราแนบไฟล์ผิดหรือว่าส่งผิดอีเมลนะคะ แล้วเราเผลอกดส่งไปแล้วนะคะ ทางแอปอีเมลนะคะ เขาก็จะมีการรอให้เราตัดสินใจนะคะ ว่าจะยกเลิกการส่งหรือไม่ และถ้าสมมุติว่าเราจะทำการส่งข้อความนะคะ พอ เฮ้ย เราสมมุติ เอ้ย สมมุติเราแบบเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ ก็คือส่งผิดเมลนะคะ แล้วเราจะทำการยกเลิกนะคะ ให้เราทำดังต่อไปนี้ค่ะ พอเรากดส่งอีเมลนะคะ จากนั้นให้เราทำการกดยกเลิกอีเมลที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ด้านล่าง จากนั้นก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการยกเลิกนะคะ การส่งข้อความค่ะ อ่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ก็คือเรากดส่งไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการยกเลิกนะคะ ก็ให้เราไปคลิกตรงยกเลิกการส่งที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะยกเลิกการส่งข้อความแล้วนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการใช้งาน iPadOS สิบหก นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยนะคะ ก่อนลากันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ